นี้เป็น เอ่อ แตงนะครับ แตงที่จะเก็บไว้ ทำพันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ อันนี้ก็เก็บเพื่อเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับ เราก็จะคัดเอาตัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ตัวที่ใหญ่ๆนะครับ ที่แก่จัด วันนี้ ได้สีสันสวยงามมากครับ ใครที่อยากจะ ได้ไปปลูกนะครับ ก็ทักทายมาได้เลยนะครับ เอาไว้ขยายพันธุ์เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ที่มีความกรอบมีความหอม อร่อยมากครับ แตงพันธุ์นี้นะครับ เป็นแตงพื้นบ้าน พันธุ์แตงพันธุ์นี้มันมีมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กแล้วครับ เมื่อ ตั้งแต่จำความได้ก็มีรู้จักแตงพันธุ์นี้แล้วนะครับ ก็ ก็เก็บพันธุ์เรื่อยๆมานะครับ จน ทุกวันนี้มันหายากนะครับ แตงพันธุ์นี้ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ ใครที่อยากได้ไปปลูกนะครับ ปลูกกิน ปลูกขาย ปลูกจำหน่ายก็แล้วแต่ทักได้ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ